สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ผมมีอะไรจะมาถามเพื่อนๆนะครับผม นี่คือเมื่อเช้านี้นะครับ ผมเก็บลูกนกตกรังได้1ตัวนะครับ นี่คือตัวนี้ นี่ เท่าจากการศึกษาข้อมูลนะครับที่ search หาข้อมูลนะครับ ผมผ่านทางอินเทอร์เน็ต ก็ประมาณว่าอันนี้คือ นกกินปลี อกเหลืองนะครับ นี่ครับ ผมว่าน้องน่าจะตกรังมานะครับ หรือไม่ก็อาจแบบ กำลังออกมาบินกับพ่อกับแม่แล้วโดนนกตัวอื่นนะครับ จิกนะครับผมเพราะว่าดูอาการของน้องเหมือนน้องบาดเจ็บนะครับ เพื่อนๆเห็นที่หัวไหม หัวบริเวณหัวตรงนี้นะครับ บริเวณหัวคือแบบขนร่วงไปหมดเลย แล้วก็ตาเจ็บข้างหนึ่งนะครับ ตาข้างนี้แหละครับทางข้างเพื่อนๆเห็นนี้ก็จะเจ็บไม่ค่อยจะลืมตานะครับ นี่ ใครเคยเลี้ยงบ้างครับ ใครเคยเลี้ยงแล้วก็ใครเคยดูแลบ้างครับผม แบ่งปันข้อมูลหน่อยนะครับ ด่วนๆเลยนะครับผม แต่ว่า เบื้องต้นนี้นะครับ ผมก็เอาน้ำผึ้งนะครับ ละลายกับน้ำต้มสุกนะครับ ผมเป็นน้ำผึ้งเกสรดอกลำไยนะครับ แล้วก็อาหารเขาผมใช้เป็นอาหารเม็ดของ นกขุนทองแช่น้ำนะครับ ผมเบื้องต้นให้แบบนี้ก่อนนะครับใครที่เคยเลี้ยงนะครับ ใครที่เคยเลี้ยงมาแบ่งปันข้อมูลกันหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมสงสารเจ้าตัวเล็กนี้นะครับ อยากให้เขารอดนะครับ นี่นะครับ ให้ดู น้องตัวเล็กมาก ตัวเล็กจริงๆครับ เมื่อเช้านี้ได้ยินแต่เสียงร้องร้องอยู่นานมากๆเลยครับ ก็เลยเดินไปดู เห็นเกาะอยู่ กิ่งไม้ที่มันร่วงข้างล่างนะครับ เกาะอยู่ข้างล่าง ก็เลยเอามาปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน เพราะว่ามองไม่เห็นพ่อกับแม่เขาบินวนบินอะไรเลยนะครับ แล้วก็ดูจากอาการก็คือแบบค่อนข้างที่จะบาดเจ็บ คิดว่าน่าจะโดนจิก น่าจะโดนนกตัวอื่นจิกนะครับ โอเค นี่แหละครับ ถ้าเกิดใครมีข้อมูลในการเลี้ยงดูยังไงก็แชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะครับ ไปแล้ว หวังว่าน้องจะรอดนะ